ถ้าปีนี้อายุ ห้าสิบสี่ แล้วซื้อ RMF เพื่อลดหย่อนภาษี พอปีหน้าอายุครบ ห้าสิบห้า ก็สามารถขาย RMF ที่ซื้อมาได้เลยไหม หลายคนที่เมื่อปีก่อนหรือเมื่อก่อนๆเนี่ย ซื้อ แอล ที เอฟ ไปลดหย่อนภาษี แต่ว่าไม่ได้ซื้อ RMF เพราะรู้สึกว่า RMF เนี่ยต้องถือนาน และเหมือนถูกบังคับว่าต้องลงทุนทุกปี ขาดได้ไม่เกิน หนึ่ง ปีติดต่อกัน แต่พอมาปีนี้ตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม เป็นต้นไปนะคะ ก็ไม่มี แอล ที เอฟ ไปให้ลดหย่อนภาษีกันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เอส เอส เอฟ หรือกองทุนเพื่อการออมเนี่ย ก็นานเกินไปที่ต้องถือตั้ง สิบ ปี ก็เริ่มเริ่มหันมามองเรื่องของ RMF กันมากขึ้น ก็มีคนสงสัยค่ะว่า แล้วถ้าปีนี้อายุ ห้าสิบสี่ แล้วซื้อ RMF ไว้ลงทุนแล้วเนี่ย ปีหน้าพออายุครบ ห้าสิบห้า เนี่ย สามารถขาย RMF ที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยได้เลยใช่ไหม ใครสงสัยสนใจในประเด็นนี้มาติดตามคลิปนี้กันค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ก่อนจะตอบคำถามข้างต้นเนี่ย มารู้จักเงื่อนไขของ RMF กันก่อนค่ะ เงื่อนไข RMF เนี่ย ก็คือ RMF เนี่ย ซื้อลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ต้องเสียภาษี และเมื่อรวมกับ เอส เอส เอฟ พี วี ดี กบข ประกันบำนาญ กองทุนสงเคราะห์ครูเอกชน กอจ แล้วเนี่ย รวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ซึ่งตั้งแต่ปีภาษี สองห้าหกสาม เป็นต้นไปเนี่ย เพดานของ RMF ก็เป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อปีก่อนก็คือปี สองห้าหกสอง ลงไปเนี่ย RMF เนี่ยซื้อลดหย่อนได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ต้องนำเรื่องของ แอล ที เอฟ มารวมกับกลุ่มก้อนการลดหย่อนเพื่อการเกษียณนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นไปเนี่ย RMF ปรับเพดานขึ้นเป็นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ในเพดาน ห้าแสน บาทเนี่ยต้องนำเรื่องของกอง เอส เอส เอฟ เนี่ยมารวมกับกลุ่มก้อนการเก็บเงินเพื่อการเกษียณอันนี้ด้วยนะคะ และไม่เกิน ห้าแสน บาท RMF เนี่ยต้องลงทุนทุกปีนะคะ เว้นได้ไม่เกิน หนึ่ง ปีติดต่อกัน สำหรับปีภาษี สองห้าหกสาม เป็นต้นไปนะคะ สำหรับ RMF เนี่ยไม่มีกำหนดการซื้อขั้นต่ำสำหรับการลดหย่อนภาษีในแต่ละปีแล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขามีกำหนดการซื้อขั้นต่ำไว้ว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือ ห้าพัน บาท แล้วแต่จำนวนไหนต่ำกว่า แต่ตั้งแต่ปี หกสาม ไม่มีกำหนดการซื้อขั้นต่ำสำหรับการลดหย่อนภาษีนะคะ แต่ว่าอาจจะมีกำหนดการซื้อขั้นต่ำของแต่ละกองที่เขากำหนดไว้ว่าซื้อขั้นต่ำครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาท พันหนึ่ง อันนี้แล้วแต่ที่กอง RMF นั้นๆเขากำหนดไว้นะคะ เงื่อนไขที่จะขายคืนได้เนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ และถือครองมาไม่น้อยกว่า ห้า ปี ซึ่งการนับเนี่ยจะนับการซื้อครั้งแรกเป็นสำคัญนะคะ และเป็นการนับแบบวันชนวันปีชนปี ซึ่ง RMF นั้นเนี่ยไม่ได้จำกัดอายุของคนซื้อนะคะ ว่าถ้าอายุใกล้ ห้าสิบห้า หรือเกิน ห้าสิบห้า ปีแล้วจะซื้อ RMF เพื่อลดหย่อนภาษีไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้มีกำหนดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นซื้อได้ไม่มีปัญหาอะไร และถ้าแบบนี้ปีนี้อายุ ห้าสิบสี่ แล้วซื้อ RMF ปีหน้าพออายุ ห้าสิบห้า ขาย RMF ได้เลยใช่ไหม มาตอบคำถามนี้กันค่ะ จะเห็นว่าจะขายคืนได้แบบถูกเงื่อนไขเนี่ยจะต้องมีเรื่องของอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และลงทุนมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะคะ ดังนั้นถ้าเพิ่งซื้อ RMF ครั้งแรกเมื่อปี หกสาม คำตอบของคำถามเมื่อกี้ก็คือยังขายไม่ได้นะคะ เพราะถึงแม้จะอายุครบ ห้าสิบห้า ปี แต่ลงทุนมายังไม่ถึง ห้า ปี แบบนี้เข้าข่ายผิดเงื่อนไขของ RMF ค่ะ ถ้าจะทำให้ถูกเงื่อนไขก็คือ สมมุติสมมุตินะคะ ตัวละครเราชื่อมานะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี และจะอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์เนี่ย เมื่อ สอง มกราคม หกสี่ มานะเนี่ยลงทุน RMF มาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ลงทุนมาตั้งแต่ หนึ่ง กันยา ห้าเก้า และก็ลงทุนต่อเนื่องมาทุกปี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ก็ลงทุนมาเรื่อยๆ แบบนี้เมื่อถึงวันที่ สอง กันยายน หกสี่ มานะจะสามารถขาย RMF ที่ซื้อมาทั้งหมดได้เลยนะคะ เพราะว่าลงทุนมาครบ ห้า ปี และอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ซึ่งการนับ ห้า ปีเนี่ยจะนับจากครั้งแรกที่ลงทุนแบบปีชนปีวันชนวันนะคะ ก็คือ หนึ่ง กันยา ห้าเก้า พอ หนึ่ง กันยา หกศูนย์ ก็จะ หนึ่ง ปี หกหนึ่ง สอง ปี หกสอง สาม ปี หกสาม สี่ ปี แล้วก็ หกสี่ ก็จะครบ ห้า ปีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ครบเงื่อนไข ห้า ปี รวมกับอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ แต่ถ้าลงทุนครั้งแรกเมื่อ หนึ่ง กันยา หกสาม แบบนี้จะยังขายไม่ได้นะคะ ต้องลงทุนต่อไปอีกเพื่อให้ครบ ห้า ปี อย่างเช่นก็ลงทุนต่อเนื่องไปทุกปี ตั้งแต่ หกสาม เป็นต้นไปนะคะ มานะก็จะขายได้เมื่อ สอง กันยา หกแปด นั่นเอง และสามารถขายคืนได้ทั้งหมดทุกก้อนที่เคยซื้อมาเลยนะคะ เพราะว่าการนับปีเนี่ยจะนับที่เกิดจากการซื้อครั้งแรกเป็นสำคัญ และเมื่อเราลงทุนต่อเนื่องทุกปีเนี่ยการนับปีก็จะต่อเนื่องกันไป นับ ห้า ปี อย่างน้อย ห้า ปีนะคะ แล้วก็เขาก็จะมองทั้งชุดเนี้ยว่าครบตามเงื่อนไขแล้ว แบบนี้ถ้าตอนนี้อายุใกล้ ห้าสิบ ปี แบบนี้ลงทุน RMF ก็เหมือนจะถือครองแค่ ห้า ปี ระยะเวลาการถือครองก็น้อยกว่าไปซื้อ เอส เอส เอฟ ที่ต้องซื้อ สิบ ปี โดยนับแต่ละก้อน ใช่ไหม และปีนี้เพดานเนี่ยในการลดหย่อน ห้าแสน เนี่ยต้องนำเรื่องของ เอส เอส เอฟ มารวมกับกลุ่มก้อนการเก็บเงินเพื่อการเกษียณด้วย แบบนี้ถ้าซื้อ RMF ถ้าอายุใกล้ ห้าสิบ ซื้อ RMF ก็ถือสั้นกว่าแบบนั้นใช่ไหม ถ้าดูตามระยะเวลาการถือครองก็เป็นแบบนั้นค่ะ มันก็จะถือครองเหมือนสั้นกว่า และยิ่งปีไหนที่เราใกล้จะครบ ห้า ปีเนี่ย มันก็จะดูเหมือนปีที่เราต้องถือเนี่ยน้อยลงนั่นเอง แต่อย่าลืมนะคะว่า RMF เนี่ยมันมีเรื่องของเพดานด้วยนะคะ ว่าไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ส่วน เอส เอส เอฟ เนี่ยก็มีเพดานของเขาเหมือนกัน ว่าไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และไม่เกิน สองแสน บาทสำหรับ เอส เอส เอฟ นะคะ นอกจากนั้นเนี่ย RMF เนี่ยมีเงื่อนไขที่ต้องลงทุนทุกปีนะคะ ขาดได้ไม่เกิน หนึ่ง ปีติดต่อกัน ส่วน เอส เอส เอฟ เนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขว่าต้องลงทุนต่อเนื่องนะคะ ถ้าเราซื้อ เอส เอส เอฟ แค่ปี หกสาม ปีเดียวและไม่ได้ซื้อปีอื่นๆเลย อันนี้ก็ไม่ได้ผิดเงื่อนไขนะคะ เพราะ เอส เอส เอฟ เนี่ยไม่ได้มีกำหนดเรื่องว่าต้องลงทุนทุกปี การลงทุนใน RMF เนี่ยควรมองเป็นเรื่องการเก็บเงินเพื่อการเกษียณนะคะ และได้ผลประโยชน์ทางภาษีเนี่ยเป็นของแถม ดังนั้นเราจึงควรวางแผนลงทุน RMF เนี่ยตั้งแต่เริ่มทำงานนะคะ ก็คือเป็นเพื่อการวางแผนเพื่อการเก็บเงินเพื่อการเกษียณ โดยเฉพาะถ้าที่ทำงานนั้นเนี่ยไม่มีเรื่องของกบขหรือ พี วี ดี นะคะ ก็ลองมองกองทุน RMF ตั้งแต่อายุน้อยๆ เริ่มทำงานไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยทางเพจก็มี E-book ก้าวสู่เป้าหมายด้วยกองทุนรวมนะคะ ที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆของกองทุน ค่าต่างๆที่ควรรู้ก่อนลงทุน วิธีการเลือกกองทุนรวมลักษณะต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับแผนการเงินของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กองทุนรวมตลาดเงิน ตราสารหนี้ กองทุนหุ้น รวมไปถึงกองทุนประหยัดภาษีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ